สรุปท้องไหมคะ ไม่ท้องค่ะ มันมาปั่นเราค่ะ มันมาปั่นเราให้เราเนี่ย ปล่อยข่าวว่าท้อง แล้วมันน่ะ ก็คือจะเล่นเราประมาณว่า FC ตาจ้อยอ่ะ FC ตาจ้อยอ่ะ ประมาณว่าใส่ร้ายโจมตี ใส่ร้ายโจมตีมัน นิสัยไม่ดีอะไรประมาณเนี้ย มันกำลังจะทำให้คนในโซเชียลอ่ะ ปั่นให้คนในโซเชียลอ่ะคิดว่าแบบนั้น ซึ่งจริงๆมันไม่ได้ท้อง มันไม่ได้ท้อง มันหลอกเรา มันหลอกเราค่ะ ส่งคนมาหลอกเราไง ส่งคนมาปั่นเรา ผอ.ต้องพูดหลบลิขสิทธิ์นะคะทุกคน แม่เองเลข 6 แต่เรียนทันผอ.ตลอดนะคะเลิศแม่ ร้องเพลงหลบลิขสิทธิ์จ้า เราจะได้ไม่โดนเรียกเก็บค่าลิขสิทธิ์ถูกต้องค่ะ แก้หมันได้ไหมได้ค่ะ แก้หมันได้ค่ะ ยุคนี้ไม่ต้องแก้หมันก็ท้องได้ เห็นนางบีไหมคะนางบีก็ไม่ได้แก้หมันค่ะ แต่ท้องได้ ต้องตามรุ่นยายๆให้ทันนะคะ วันนี้คือมาเวลานี้เนาะผอ.เวลาพักเบรกก่อยพอดี วันนี้คือมีเอกสารที่จะต้องเซ็นเยอะมากแม่ เพราะฉะนั้นก็คือต้องนั่งเซ็นเอกสารแบบรัวๆเลยอ่ะเนี่ย ประมาณ200แผ่นได้อะแม่ ก็เลยต้องแบบว่า ก็เลยต้องนั่งเซ็นเอกสารค่ะแม่ค่ะ ต้องนั่งเซ็นเอกสารไม่เซ็นไม่ได้ เพราะจะไปซื้อที่ที่ฮ่องกงอะค่ะ ก็เลยต้องเซ็นเอกสารจะไปซื้อที่นะแม่นะ ไปซื้อที่ที่ฮ่องกงแสดงว่านางไปทำแล้ว คิดว่านางไม่อยากมีลูกใหม่หรอกค่ะ เพราะมันไม่ชอบเลี้ยงลูก มันชอบเที่ยว ปัญหาของคนหีเขียว คือหยุดหีเขียวไม่ได้ <laughs> I am independent อะไรวะ แม่ทาร่าร้องว่าอะไรวะ I am independent อมห้ำยังไม่เคยคิดเบรก <laughs> ไอ้ร้องเพลงตลกดีนะ มาดามทาร่านะนางตลกดีนางตลกนางสวยนางฉลาดซื้อที่ให้ใครอยู่เหรอคะผอ.ที่ฮ่องกงซื้อที่ค่ะ ซื้อที่แถวฮ่องกงค่ะ ฝรั่งนั้นตั้งฉายานักกอล์ฟเบอร์หนึ่งเนาะปัญหาของคนหีเขียว คือหยุดหีเขียวไม่ได้ I am independent มักอมหำแบบไม่เคยคิดเบรก <laughs> ต้องตอบแล้วแหละ <laughs> สวัสดีจ้าลูกแม่คนขอนแก่นแม่ขอปรึกษาหน่อยจ้าหลานสาวแม่ไปทำงานอยู่สวีเดนเสียชีวิต ไปผิดกฎหมายจะเอาศพกลับไทยแบบใดลูก อ๋อ ไปแบบผิดกฎหมาย แล้วเสียชีวิต อู้ฟู่ฟู่ฟู่ แม่ต้องติดต่อสถานทูตนะแม่นะ ต้องติดต่อสถานทูต ให้สถานทูตเขาประสานงานให้ มันจะง่ายหน่อย มันต้องมีรายละเอียดเยอะกว่านี้อ่ะแม่ อันนี้มันกว้างไปอ่ะแม่ ต้องติดต่อสถานทูต เพราะว่าเป็นคนไทยไง คือ สถานทูตเขามีหน้าที่รับผิดชอบคนไทยในต่างแดนค่ะ อย่างแรกเลยคือต้องติดต่อสถานทูต นะคะ <coughs> ติดต่อสถานทูตแม่ ข่อยหัวเพลงเจ้าข่อยกะมัก <laughs> เขา ไปแบบผิดกฎหมาย คือผิดกฎหมายก็ ยังไงก็มันก็ได้รับสิทธิ์คุ้มครองอยู่ดี เขาเรียกอะไรสถานทูตเขาก็ ดูแลแม่ เขาก็ดูแลแต่ว่าราคาจะแพงหน่อยนะแม่น่าจะหลักแสนอยู่อะแล้วต้องจ่ายเองนะ แม่ต้องจ่ายเองนะ สถานทูตเขาไม่ได้จ่ายให้นะแม่แม่ต้องเป็นคนจ่ายเองอะ นั่นคือมันน่าจะเหยียบแสนน่ะเท่าที่รู้มานะ เหยียบแสนอยู่นะ แม่ ทักหนูหลังบ้านก็ได้จะได้ให้ข้อมูล เยอะกว่านี้เพราะ หน้าเนี้ยหนูหาข้อมูลไม่ทัน แจ้งเจ้าหน้าที่เขาจัดการให้ ห่อมาเป็นร่างต้องสู้ราคาใช่ราคาหลักแสนน่ะ ลองให้จบ <laughs> มันไม่จบแม่ ได้อยู่3ท่อนน่ะ จะผิดกฎหมายหรือถูกกฎหมายก็ต้องแจ้งนะคะใช่ก็ต้องแจ้งไงเราต้องแจ้งทางสถานทูตค่ะ ต้องแจ้ง เพลงที่ผอ.ร้องต้องมาดามทาร่าเท่านั้น วันนี้นะคะผอ.เอาเพลงมาดามทาร่ามาเผยแพร่ให้แม่ๆฟังนะคะ <laughs> ใช่คือจะผิดหรือถูกก็ต้องผ่านทางสถานทูตถ้าคุณอยากเอาศพมายังไงคุณก็ต้องผ่านสถานทูต ยิ่งเขาเรียกอะไรยิ่งผิดกฎหมายนะยิ่งต้องผ่านสถานทูตนะคะ ไม่ผ่านสถานทูตไม่ได้ เพราะมัน เหมือนมัน identify ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เพราะคุณไปแบบผิดกฎหมาย นี่คือข้อเสียของคนที่ไปทำ คือคนที่เข้ามาทำงานแบบผิดกฎหมายก็คือ ถ้าเวลาเกิดอะไรมาแม่มันจะแพงมาก มันแพง มันไม่คุ้มกันนะคะ แพงอีหลีค่ะ แพงแล้วอีกอย่างเวลาจะทำอะไรเนี่ย มันค่อนข้างเสี่ยงด้วย เราไม่มีสิทธิ์ใดๆเลย อย่างสมมุติเราไปต่างประเทศ ถ้าเราโดนกดขี่ข่มเหงทำร้าย ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยแม่ การที่เราไปแบบผิดกฎหมายอะ พอเราจะไปเหมือนเดินไปสถานีตำรวจอะไปแจ้งความอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นคนผิดกฎหมาย อย่างเงี้ย มันก็กลัวว่าเขาจะจับแล้วก็ส่งดำเนินคดี ส่งกลับประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาไปทำงานต่างประเทศก็ระวังด้วยเด้อ ระวังเอาจริง จ้าลูก มื้ออื่นวันจันทร์สิไปจ้า โอเคแม่จ๋า แพงมาก ถ้าจะเอาศพห่อกลับนอกจากถูกกฎหมายกรมแรงงานจะช่วย โอ้ หลักแสนจ้า หลักแสน หลักแสนที่ฮู้นะ หลักแสน ค่าใช้จ่าย แสนต้นๆ แต่อย่างว่าละเนาะ คนเราแบบไปอยู่ต่างประเทศ ถ้าแบบเกิดเสียชีวิตลูกเต้าเฮาก็อยากเอาศพกลับบ้านก็ยังดีอะ เพราะอย่างน้อยก็คือเราก็ได้ทำให้คนที่เรารักเป็นครั้งสุดท้ายเนาะ มันก็สะเทือนใจอยู่ แม่ขอถามสาเหตุของการเสียชีวิตได้ไหมอะแม่ คือ ขอละลาบละล้วงเสียมารยาทนิดนึงนะแม่นะ คือแบบทำไมถึงเสียชีวิตอะคะแม่คะ เสียชีวิตแบบธรรมชาติหรือว่าไม่ธรรมชาติ วันนี้มาทัน ผอ. มาค่ะ แล้วก็มีอีกคดีหนึ่งใช่ไหมที่แง้มๆไป คดีนางงาม คดีนางงามไม่เกี่ยวกับเราหรอก แต่เผอิญพายกระซิบได้ยิน พายกระซิบได้ยิน แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะแม่ขา ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยเนาะ ที่ได้สูญเสียลูกสาว ลูกสาวหรือลูกชายนะเนี่ย เอาได้สูญเสียลูกเนาะ ไปในโอกาสนี้นะคะแม่ขา หลานสาว แม่ขอปรึกษาหน่อยจ้ะ หลานสาว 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 โอเค ได้สูญเสียหลานสาว จะส่งข่าวมาบอกว่ากินเห็ดเบื่อจ้ะ อ๋อ กินเห็ดเบื่อ โอ้ย ตายตายตาย อู้ โอ้ยแม่ เขาส่งข่าวมาว่ากินเห็ดเบื่อ โอ้ย ตายตายตาย แม่เอ้ย โอ้ย เป็นตาเหลือโตนแต่วันนี้ เป็นตาเหลือโตนแต่ โอ้ย ทุกคน ใครที่จะมาเมืองนอกระวังเลยนะ ระวังเลยนะ เรื่องเห็ดเนี่ย อย่าไปเก็บซุ่มสี่ซุ่มห้าเด้ เห็ดอยู่เมืองนอกเนี่ยกินพิษตุยเลยนะ ฉันสิบอกให้ ระวังเด้อ เห็นเห็ดบ่แม่นว่าแล่นไปเก็บเก็บเก็บ บางเห็ดบางชนิดนี่คล้ายกันด้วยนะ กินไปนี่ตุยเลยเด้ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าค่ะ อย่าเล่น อย่าเล่นกับเห็ดสวีเดนค่ะ เห็ดเมืองนอกนี่ โอ้ย แม่เอ้ย นะ อย่าเด้อ อย่าเด้อ เห็ดเนี่ยทำให้คนตุยเยอะแล้วนะ คือคนไทยตุยเพราะเห็ดเยอะนะ ที่ได้ยินข่าวมาแม่ อุ้ย เห็ดมีพิษเหรอคะ ใช่ เมืองนอกเห็ดมีพิษเยอะมากค่ะ บอกเลย เห็ดอันไหนบ่แน่ใจเจ้าอย่าไปเก็บ ดูย้อนหลังนะคะ ลูกค้าเยอะเข้ามากดไลค์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ แม่แทนค่ะ เห็ดเมืองนอกสวยอยู่เกาหลีกินเห็ดเบื่อ คือกันจ้าเสียชีวิต นั่นเดียว คือเห็ดเมืองนอกต้องบอกว่าเห็ดเมืองนอกมันเยอะมากแม่ เห็ดเมืองนอกเยอะจริงๆ มันมีแบบหลายสายพันธุ์ แล้วบางสายพันธุ์เนี่ยมันหน้าตาเหมือนเห็ดไทยก็มีนะ ยิ่งเห็ดไอ้สีแดงๆ น่ะ เห็ดสีแดงๆ แล้วก็มีจุดขาวๆ น่ะ ตึ๊ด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 น่ะ แม่ เห็ดนั้นนี่กินแล้วตุยเลย เห็ดนั้นคือเป็นเห็ดที่มีพิษที่แรงที่สุด ดอกสีแดงๆ จุดขาวๆ กับบ้านเฮาก็คืออันเห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดสีแดงนั่นแหม คือเห็ดน้ำหมาก เห็ดนั้นนี่กินแล้วตุยแบบ ตุย ณ เดี๋ยวนั้นเลยนะจ๊ะ บ่แม่นว่าสองสามมื้อแล้วตุยเด้ ตุย ณ เดี๋ยวนั้นเลย มันพิษแรงมาก ที่คนไทยเขาชอบเก็บกินกันก็คือเห็ดมันปูแล้วก็เห็ดเผิ่ง ส่วนมากจะมีแค่สองเห็ดแหละ เห็ดอื่นๆ มีไหมก็มี แต่ก็ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ แต่เห็ดมันปูกับเห็ดเผิ่งนี่คือปลอดภัย ปลอดภัยนะคะ ขนาด ผอ. ยังบ่ไปเก็บเลย อันให้คนเก็บเป็นน่ะ เขาเก็บให้ กินมั่วไม่ได้นะคะ เห็ดบอกเลยอันตรายมาก เห็ดหรือผักที่ขึ้น ทั่วไปอย่าคิดว่ากินได้ ใช่ต้องดูด้วยต้องดูด้วยชนิดว่ามันเป็นเห็ดอะไร ผักอะไร จังผักอยู่เมืองนอกพ่อกินแต่อันผักขมเด้ ผักขมที่มันเกิดช่วงซัมเมอร์อะ กินแค่ผักขมเด้ผักอื่นบ่ค่อยกินเลยผักอื่นนี่แทบบ่กินเลยเว้าอีหลี ไปซื้อผักอยู่ร้านแขกน่ะกิน สบายใจดี พ่อบ่ค่อยแบบเข้าป่าเก็บเห็ดเก็บผักปานใดเด้ เฮ้อ ใช่แล้วคนไทยอยู่เยอรมันมาจากอีสาน เห็นเห็ดน้ำหมากหรือว่าเห็ดละโงกบ้านเรา สีเหมือนกันเฉยๆ แล้วที่นี่กินแล้วไม่เหลือแน่ๆ แต่บางคนมาอยู่ใหม่ๆ ก็เก็บ ทุกสิ่งทุกอย่างเห็ดดินเห็ด น้ำหมากอะไรอยู่นี่เขาไม่กิน บ่กินเด้อจ้ะเขาบ่กินเด้อ เห็ดเผิงเห็ดเผิงเบื่อกับมีเด้อจ้ะมี เห็นทริปยายนีสวีเดนไปเก็บเห็ด ดอกใหญ่มากเหมือนร่มเลยใช่อะไรเห็ดเผิงมันจะดอกใหญ่ เก็บมาตลอดบางคน แต่เก็บอีกครั้งผิดพลาดได้เสมอ ใช่มันผิดพลาดได้ไหมโอ้ยอย่าไป อันนี่ขนาดนั้นเด้อ ส่วนเราไม่กินไม่เก็บจ้า พ่อก็ค่อยเก็บ ถ้าสิกิน ก็คือเป็นคนที่เขาแบบชำนาญในการเก็บเห็ดเนี่ยเขาจะเก็บมาฝากอะไรเงี้ย เด็กๆค่ายโตเกียวน่ารักสามัคคีกันเลิศมากผอโอเลิศแม่ ตลกเบ้ากันว่า ถ้าสงสัยเห็ดให้แกงใส่บาตรก่อน ถ้าพระรอดเรากินได้ โอ้ย เห็ดเมืองนอกกันล่องเมืองติละตุยรวดเดียวบอกคือเมืองไทยเด้ คนเยอรมันเขาไม่กินเด้อ เห็ดเหมือนเห็ดละโงก เขาเฮ็ดน้ำเห็ด เขาเฮ็ดน้ำเห็ดอะไร เห็ด มันปูเขากินอยู่ แล้วเห็ดผึ้งหวานแต่เห็ดอย่างอื่นไม่ค่อยกินนะ พี่จะกินไปซื้อดีกว่า เขาเทสมาแล้วเนาะอย่าเก็บมาก คนไทยไปอยู่ไหนเก็บหมด เก็บเบิร์ดว่าแต่อันเฮ็ดก็ได้ มานานแล้วเหรอ2 ชั่วโมงแล้วแม่จ๋า สวัสดีผอทั้งฟังผอพูดดูทั้งบอล <laughs> คงอยากประหยัด โอ้ประหยัดแล้วตุยจังซี่ก็บ่ไหวเด้ อากาศดีดีวันนี้ 25 องศากลางวันมีแดด อากาศสวีเดนเป็นไงคะ ตอนนี้ 19 องศาค่ะ อากาศก็คือแดด เปรี้ยงปร้าง เลิศ รสแมนแตนค่ะ อยู่เมืองนอกมีซุแนว เห็ดคือบ้านเฮา แต่ข่อยบ่กล้ากิน ข่อยย้าน พ่อกินแต่เห็ดมันปูกับเห็ดเผิ้ง สองเห็ดเท่านั้นล่ะ สวัสดี ผอ. เด็กที่บ้านก็เสียชีวิตนอนไหลตุยค่ะ ทางแม่น้องเขาไปให้ที่ศูนย์ดำรงธรรม และศูนย์ดำรงธรรมก็ประสานงานให้ที่สถานทูตเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ ญี่ปุ่นค่ะ อ๋อ เขากินแต่เห็ดนางรม เห็นคลิปเก็บหน่อไม้ฝรั่งอันเท่าแขน อุ้ย หน่อไม้ สวีเดนไม่ค่อยมีนะ ส่วนมากมันจะเป็นพวกยุโรปตอนใต้ มันจะร้อนหน่อย สวีเดนไม่ค่อยมีป่าไผ่ มันหนาวแฮง ส่วนหลายสิเป็นโซนล่างๆ ลงไป พวกเยอรมัน อิตาลี สเปน อะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เห็นมีหน่อไม้เยอะๆ จะเป็นพวกฝั่งออสเตรเลียกับพวกฝั่งอเมริกา หน่อไม้นี่เกิด เกิด เกิดปันดอกเห็ดน่ะ ย่างหักหักหักเอาโลด สวีเดนไม่มีนะ <laughs> สวีเดนบ่มีฟีลนั้น สวีเดนจะมีแค่ ถ้าคุณปลูกไผ่ มันก็จะขึ้น แต่ว่าส่วนมากคนสวีเดนเขาไม่นิยมปลูกไผ่ไง เขาไม่นิยม จั่งทางฝั่งเมกาเว้ย ไผ่แตกตึมๆ ไผ่หลายคือหยังนี่ แล่นไปเก็บให้ขวัก อันฝั่งออสเตรเลียคือกัน หลายคัก หลายอีหลี